คุณกวีครับเมื่อวานนี้เราเห็นการประชุมร่วมกันของรัฐมนตรีต่างประเทศ อินโดนีเซียพม่าแล้วก็ไทยนะครับ คุณกวีคิดว่าบทบาทของอาเซียนโดยเฉพาะของไทยที่เกิดขึ้นในขณะนี้มันจะนำไปสู่อะไรครับ
อ๋อบทบาทของอาเซียนก็คือ จะพยายามลดความตึงเครียดนะครับในสถานการณ์ภายในพม่าแล้วก็พยายามดึงพม่าเข้ามาสู่ประชาคมอาเซียนโดยเร็วที่สุดแน่นอนเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็เป็นสิ่งซึ่งทำให้ภูมิภาคเนี่ยสั่นสะเทือนนะครับแล้วการที่ เรดโนเนี่ยมาซูรีเนี่ยต้องทำหน้าที่อย่างนี้ก็เพราะว่า ประเทศอินโดนีเซียตรงนี้ก็มีแรงกดดันนะครับจากชาวมุสลิมเองเรื่องโรฮิงญาแล้วก็เรื่องปัญหาภายในโควิดนะครับจึงไม่น่าแปลกใจที่ เรดโนเนี่ยจะต้องทำหน้าที่นี้และการเดินทางมาไทยครั้งนี้มีความสำคัญหลายประเด็นนะครับ มาในฐานะเป็น แขกของกระทรวงต่างประเทศเพราะว่าปีนี้เป็นการเฉลิมฉลองหลายคนไม่ได้พูดถึงประเด็นนี้ความสัมพันธ์ไทยอินโดนีเซียเจ็ดสิบปีนะครับ เก่าแก่มากแล้วก็คงจะมีการฉลองกัน มากมายพอสมควรนะครับแล้วประเด็นที่สองเนี่ยก็มีการพูดคุยเรื่องความร่วมมือทางด้านอาเซียนเพราะว่าปีนี้ไม่ได้เจอเจอหน้ากันนะครับปีที่แล้วไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยร่วมมือกันดีเรื่องการที่ออกแผนการทำงานนะครับที่เกี่ยวกับ อาเซียน Outlook on Indo-Pacific ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ไทยอินโดนีเซียเนี่ยดีเลิศส่วนแน่นอนประเด็นที่สามซึ่งกำลังถกเถียงคือประเด็นของแถมคือสถานการณ์ใน เมียนมาซึ่งไทยเนี่ย ต้องคุยกับอินโดนีเซียอินโดนีเซียต้องคุยกับไทยนะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าจะทำอย่างไรดีเพราะว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยอาเซียนก็จะมีการประชุมอย่างเรียกว่าประชุมพิเศษนะครับแต่ไม่ใช่ประชุมพิเศษเรื่องพม่าโดยตรงแต่เป็นการประชุมพิเศษสำหรับรัฐมนตรีต่างประเทศของ อาเซียนซึ่งประธานบรูไนเนี่ยบอกว่าเห็นดีด้วยกับข้อเสนอของอินโดนีเซียแล้วก็ของอินโดนีเซียว่าควรจะมีการจัดประชุมพิเศษเพื่อพิจารณา พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแบบครอบครัวอาเซียนในเรื่อง เมียนมาสถานการณ์ในเมียนมาแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยการพบปะเนี่ยจะไม่มีการพูดถึงว่าจะคุยกันเรื่องอะไรนะครับเป็นการประชุมพิเศษไม่มีหัวข้อและจะไม่มีคำแถลง ใดๆหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า outcome document นะครับมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ทางเมียนมาก็คงไม่ยอมผมคิดว่าการเดินทางครั้งนี้ของ รัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งทาง รัฐบาลทหารเป็นคนแต่งตั้งนะครับวันเมืองระวินเนี่ยมีประสบการณ์มากแล้วก็รู้จักคนไทยดีแล้วก็ หลายคนเนี่ยต้องคิดถึงเมื่อประมาณ สองพันสิบสี่ นะครับเมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีก่อน ประเทศไทยก็มีรัฐประหารแล้ววันเมืองลินเนี่ย เป็นประธานอาเซียนครับต้องมารับหน้ากับประเทศไทยเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยก็อยู่ในฐาน
บทบาทบทบาทกลับกันตอนนี้
ละเอียดอ่อนนะครับจะต้องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับฉะนั้นเนี่ยคนไทยนะครับเวลามองดูสถานการณ์พม่าอย่าไปตัดสินดำขาวนะครับเพราะว่าระหว่างสีดำสีขาวมันเป็นสีเทาเยอะมากในกรณีไทยพม่าชายแดน สองพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ยังมีแรงงานอีกแล้วก็ยังมีชนกลุ่มน้อยอีกโอ้โหปัญหามากมายนะครับฉะนั้นจะต้อง
ค่ะแต่คุณคุณกวีประเมินท่าทีของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยที่แสดงออกมาอย่างที่เราเห็นนี่ถือว่าเหมาะสมแล้วไหมคะในสายตาคุณกวีนะคะ
พิจารณา สถานการณ์แบบนี้เหมาะสมแล้วครับพูดมากกว่านี้ก็เข้าตัวครับ แล้วก็มันมีความจำเป็นนะครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าเจอแบบนี้เรารับรองรัฐบาลพม่าเหรอสภาพความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น รัฐบาลที่จะถูกรับรองหรือไม่มันขึ้นอยู่กับประชาชน
เนี่ย
ฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แล้วผมคิดว่ามันมีความจำเป็นที่จะต้องมี channel ที่จะพูดกันนะครับและนี่ก็เป็น channel ที่สำคัญนะครับไทยกับพม่าเป็น เพื่อนบ้านกันนะครับแล้วก็ ไทยกับอินโดนีเซียก็เป็นเพื่อนบ้านกัน ไทยกับอินโดนีเซียมีพื้นที่ ติดต่อกันนะครับพื้นที่ทะเลนะครับ ตั้งหมื่นกว่า nautical mile นะครับฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยมีความมีมีความสำคัญมากฉะนั้นจะต้องมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน พูดคุยกันมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ต่างฝ่ายต่างต่อ ติติงกันนี่ก็ไม่ต้องมาคุยกันนะครับไทยกับพม่าเนี่ยความสัมพันธ์
ครับ แต่คุณกวีแต่คุณกวีคิดว่าทางประเทศไทยควรจะสื่อสารยังไงกับคนเมียนมาให้เข้าใจสถานะของประเทศไทยเพราะว่าถ้าดูจากข่าวที่ออกมาจากเมียนมาคนเมียนมาเยอะมากที่ไม่พอใจบทบาทของไทยในเรื่องนี้
อ๋อแน่นอนตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าคนเมียนมาเนี่ยโมโหทุกประเทศนะครับที่ไม่ออกมาช่วยเหลือเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่นะครับซึ่งถูกอนาคตเนี่ยของเขาเนี่ยถูกทัดมาดอทำลาย ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ยอมแต่สภาพความเป็นจริงนะครับเราจะต้องดูสภาพความเป็นจริงเราจะต้องหาทางออกให้ได้การหาทางออกให้กับรัฐบาลในลักษณะนี้เคยอยู่โดดเดี่ยวมาเป็นเวลาห้าสิบปีนะครับกว่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อสิบปีกว่าที่ผ่านมาเพราะตอนนี้เกือบกลับไปอยู่ยุคหินแล้วฉะนั้นเนี่ยประชาชนจะต้องมีความเข้าใจแน่นอนตอนนี้คนหนุ่มสาวที่ออกมาประท้วงนี้นะครับ วัยรุ่นยี่สิบกว่าปีมีโซเชียลมีเดียทนไม่ได้ที่เห็นอนาคตถูกทำลายต้องการให้ทั้งโลกเนี่ยไม่ยอมรับแต่ไม่ยอมรับแล้วก็ทำอะไรได้นะครับฉะนั้นจะต้องหาทางออกทั้งคู่จะต้องมีการถอยหลังมีการเปิดการเจรจาทั้งฝ่ายองซานซูจีกับฝ่ายทหารในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วนะครับฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้อง เข้าหาสถานการณ์ที่เป็นจริงแล้วพยายามหาทางแก้ไขไม่ใช่ จะผลักให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้าไปในมุมอับจนของตัวเองจนแก้ไขอะไรไม่ได้นี่คือสถานการณ์ที่ไทยเองเนี่ย ประสบความลำบากมากแล้วก็อาเซียนด้วยชื่อเสียงอาเซียนเนี่ยคราวนี้เนี่ยนะครับจะถูกท้าทายอย่างมากความเป็นแกนกลางที่พูดกันเป็นล่ำเป็นสันครับ
ค่ะคุณกวีคิดว่าอาเซียนจะเป็นทางลงให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาได้ไหมคะควรจะต้องทำอย่างไรคะเพื่อที่จะ
เป็น
รักษาหน้าของกองทัพเมียนมาด้วยค่ะ
แต่เมียนมาเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะรัฐประหารนี้เนี่ย จะต้องทำตามกฎอาเซียนจะต้องยอมตัวเองให้กับอาเซียนขอความช่วยเหลือจากอาเซียนเพราะว่าถ้าไม่ยอมเนี่ย อาเซียนก็จะไม่เข้าไปช่วยอย่างกรณีโรฮิงญาเนี่ยเมียนมาต้องยอมให้อาเซียน ยอมตัวเองก่อนแล้วขอให้อาเซียนช่วยอาเซียนเข้าไปช่วยมิฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการแทรกแซงนะครับอย่างกรณีนะครับปี สองพันแปด ในกรณีไซโคลนนากิสเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยท่านสุรินทร์อยู่ท่านสุรินทร์เนี่ยเป็นคนบอกกับทางเมียนมาว่าถ้าคุณไม่ให้เราไปช่วยเนี่ย ต่างประเทศเขาเข้ามาเนี่ยลุยคุณแน่เลยให้อาเซียนเข้าไปช่วยแต่คุณต้องขอความช่วยเหลือจากอาเซียนเพื่อเราจะได้เข้าไปช่วยคุณเป็นการช่วยเหลือกันแบบครอบครัวไม่ใช่เข้าไป วุ่นวายเข้าไปยุ่งในการเมืองภายในใช่ไหมครับฉะนั้นในกรณีนี้เช่นกันการพูดคุยกันระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับในอาทิตย์หน้าที่สำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องพม่าถึงแม้ว่าประเด็น ที่ออกมาเนี่ยจะเป็นพูดถึงเรื่องสถานการณ์ในภูมิภาคแต่จริงๆแล้วอาเซียนเนี่ยต้องการช่วยเหลือพม่าแต่จะไม่ปกป้องพม่าแบบที่เคยทำมาก่อนอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเพราะว่าอาเซียนมีกฎบัตรแล้วทุกคนต้องทำตามถ้าไม่ทำตามก็ต้องมีบทลงโทษถึงแม้ว่า คุณณัฐาคุณเทพชัยถึงแม้ว่า กฎบัตรอาเซียนเนี่ยจะไม่มีมาตราใดที่ไล่สมาชิกออกหรือลงโทษแต่อาเซียนมันเก่งอย่างหนึ่งนะครับ คือแรงกดดัน แรงกดดันให้พม่ามันออกไปเองแรงกดดันไม่ให้พม่าเนี่ยเป็นประธานในปี สองพันหก จำได้ไหมครับแรงกดดันพม่าก็บอกโอ้ยเราไม่พร้อมเราไม่พร้อมสถานการณ์ภายในไม่พร้อมจนเกิดความละอายใจตัวเองนี่คือเทคนิคนะครับ อาเซียนนะครับที่จะกดดัน
ซึ่งซึ่งหมายซึ่งหมายความว่าคุณซึ่งหมายความว่าคุณกวีคาดหวังว่าอาเซียนคงจะพยายามทำอะไรบางอย่างเป็นในเชิงกดดันให้เมียนมาโดยเฉพาะทหารเมียนมาเนี่ยเดินตามทิศทางที่อย่างน้อยทำให้ทั้งโลกเนี่ยเห็นว่าอาเซียนที่สุดท้ายแล้วยังมีบทบาทในการแก้ปัญหาในในสมาชิกในกลุ่มสมาชิกของตัวเองได้ใช่ไหมครับ
โอ้ถูกต้องเลยนี่ตรงประเด็นเพศเลยนะครับเพราะว่าอาเซียนถ้าไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในกลุ่มของตัวเองเนี่ยจะเป็นรางร้าย มากๆเพราะว่าจะนำไปสู่เข้าการเข้ามาแทรกแซงของมหาอำนาจต่างๆซึ่งตอนนี้มีการแข่งขันกันอย่างนะครับเข้มข้นฉะนั้นอาเซียนต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเวลามีปัญหาร้ายแรงแบบนี้นะครับเราเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาตัวเองได้มีข้อริเริ่มและก็ต่างประเทศสหรัฐอเมริกาคู่เจรจาของอาเซียนทั้งหลายเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนญี่ปุ่นนะครับอินเดียออสเตรเลียก็จะเข้ามาเสริมรวมทั้ง ยู เอ็น ด้วยนะครับฉะนั้นบทบาทของภูมิภาคอาเซียนเนี่ยสำคัญมากแต่ที่สำคัญมากกว่านี้ก็คือว่าพม่าจะต้องสมัครใจตัวเองเข้ามาหาและนี่เป็นทางรอดอันเดียวของคณะรัฐประหารของ พม่าในขณะนี้นะครับมีนองไล ทางเลือกน้อยมากครับ